สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันมานำเสนอ การเตรียมข้อมูลสำหรับแผนที่ การให้สัญลักษณ์ การจัดวางองค์ประกอบ และการส่งออกแผนที่ค่ะ ก่อนอื่นดึงข้อมูลที่เราดิจิทัลไว้แล้วเข้ามานะคะ ไปที่โฟลเดอร์ของเราที่เราเก็บงานไว้ค่ะ ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนสัญลักษณ์เปลี่ยนสีได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปก็เปลี่ยนข้อมูลเป็นข้อมูลถนนนะคะ เป็น1ค่ะ ขอเป็นเส้นสีดำนะคะ ต่อไปก็เปลี่ยนข้อมูลน้ำให้เป็นสีฟ้าค่ะ ต่อไปค่ะ เปลี่ยนข้อมูลตึกค่ะ ขอเป็นสีเทานะคะ เทาเข้ม แล้วก็เป็นข้อมูลขอบเขตมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ กรอบนอกขอเป็นสีดำ ขอบ2นะคะ พื้นหลังขอเป็นสี เหลืองนี้นะคะ กดโอเคก็จะได้แบบนี้มานะคะ ต่อไปให้ไปที่ Layout View นะคะ ไอคอนข้างล่างนี้นะคะ ก็จะได้ กรอบแบบนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จัดแต่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราปรับแต่งแล้วเราก็จะได้แผนที่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการใส่องค์ประกอบของแผนที่นะคะ ค่ะ องค์ประกอบของแผนที่มี 7 องค์ประกอบนะคะ ก่อนอื่นขอใส่เส้นกิจก่อนนะคะ คลิกขวาที่เส้นปะค่ะ แล้วก็เลือก Property เลือกกิจนะคะ New กิจ แล้วก็ขอเลือกเป็นอันที่2อันนี้นะคะ จากนั้นก็ next ค่ะ ก็เลือกเป็นแบบที่2แล้วก็ next ค่ะ next อีกครั้งนะคะ แล้วก็ finish แล้วก็กดโอเคค่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะพิกัด จะเห็นว่าตัวเลขนะคะ มีไซส์ที่เล็ก เราก็สามารถทำการเปลี่ยนแปลงขนาดได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ คลิกขวาที่เส้นปะ property แล้วก็ property อีกครั้งหนึ่งนะคะ รอประมวลผลสักครู่ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นค่ะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะที่ label ค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็เลือกไซส์ได้เลยค่ะ เป็น 16 นะคะ จากนั้นเมื่อเราถ้าเราจะเอาจุดทศนิยมออกเราก็ไปที่ additional property ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาค่ะ ให้ไปที่ number format นะคะ แล้วก็เลือกเป็น 0 ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็กดโอเคค่ะ แล้วก็โอเค apply ค่ะ แล้วก็โอเคนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ ก็จะได้แบบนี้มานะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการใส่ทิศนะคะ ไปที่เมนู insert จากนั้นค่ะ เลือก North นะคะ แล้วก็เลือกสัญลักษณ์ทิศที่เราชอบนะคะ หรือที่เราต้องการค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ ก็จะได้ทิศขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็นำไว้สัญลักษณ์ทิศนี้นะคะ ไว้บนมุมซ้ายบนสุดนะคะ แล้วก็ปรับแต่งให้สวยงามค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการใส่มาตราส่วนของแผนที่นะคะ ไปที่ Insert แล้วก็ Scale Bar ค่ะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ขอเลือกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็โอเคค่ะ ให้หน่วยเป็นเมตรนะคะ แล้วก็ปรับแต่งให้สวยงามเช่นเคยค่ะ ค่ะก็จะได้แบบนี้มานะคะ ต่อไปเราจะทำการใส่คำอธิบายสัญลักษณ์นะคะ ให้ไปที่ insert ค่ะ เน้นนะคะ แล้วก็ next ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะต้องเน้น title นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นพิมพ์ไปว่าคำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนขนาดตัวอักษรที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็กด next ค่ะ ต่อไปอันนี้นะคะเป็นกรอบของคำอธิบายสัญลักษณ์นะคะ ให้เลือกสักประมาณ1ก็พอค่ะ แล้วก็ next แล้วก็พื้นหลังอันนี้เป็น area พื้นที่นะคะ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ ขออภัยนะคะ แล้วก็กด next ค่ะ finish ก็จะได้คำอธิบายสัญลักษณ์มานะคะ แล้วก็ให้เราตกแต่ง ขยายตกแต่งค่ะ ให้สวยงามค่ะ เมื่อเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยจะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ไปทำการเปลี่ยนชื่อค่ะ ที่ชั้นข้อมูลนะคะ Point เราก็เปลี่ยนเป็นวงเวียนนะคะ Road ก็เปลี่ยนเป็นถนนค่ะ Water ก็เป็นแหล่งน้ำนะคะ แล้วก็ BD นะคะ ก็เป็นอาคารสถานที่ค่ะ ต่อไปนะคะ BU ก็เป็น ขอบเขตมหาลัยค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเพิ่มเฟรมอีกหนึ่งอันนะคะ เพื่อใส่ขอบเขตพื้นที่ม.บูรพาค่ะ โดยไปที่คลิกที่ layer ด้านบนสุดนะคะ แล้วก็ไปที่ Insert Data Frame ค่ะ ก็จะได้ New Data Frame มานะคะ ก็จัดแต่งตามขนาดค่ะ ที่เราต้องการ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ Copy ขอบเขตมหาวิทยาลัยบูรพามานะคะ ที่ชั้นข้อมูลค่ะ Copy แล้วก็มากดวางที่ New Data Frame นะคะ ก็จะได้ขอบเขตมาแบบนี้นะคะ ให้เราย่อส่วนลงค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่โฟลเดอร์นะคะ ที่ Catalog Window ค่ะ เพื่อนำเข้าข้อมูลชนตำนะคะ แล้วก็ลากข้อมูลชนตำเข้ามานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการใส่ชื่อขอบเขตนะคะ คลิกขวาที่ชนตำค่ะ Property รอประมวลผลสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ ก็ให้ไปที่ Label แล้วก็ติ๊กถูกที่ Label Feature in this layer นะคะ จากนั้นนะคะ Label Field นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นตำนำทีค่ะ จากนั้นค่ะก็ปรับขนาดสักประมาณ 16 ค่ะ แล้วก็ Apply โอเคค่ะ ก็จะได้ชื่อขอบเขตแต่ละตำบลมานะคะ ต่อไป พื้นที่ที่เหลือนะคะ เราจะให้เป็นชื่อผู้จัดทำนะคะ เราก็ไปที่แถบเครื่องมือ Drawing ค่ะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ไอคอนนี้นะคะ แล้วก็สร้างกรอบขึ้นมาค่ะ ตีกรอบนะคะ ค่ะ ก็จะได้กรอบประมาณนี้มานะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการพิมพ์หัวข้อเรื่องของงานนะคะ ให้ไปที่ Insert Title ค่ะ Title นะคะ แล้วก็พิมพ์ค่ะ เป็นแผนที่มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ก็โอเคค่ะ ก็จะได้หัวข้อมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาวางอย่างนี้ได้เลยค่ะ ก็ปรับแต่งตามความสวยงามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไปที่ไอคอนนี้นะคะ ที่แถบเครื่องมือ Drawing ค่ะ เพื่อพิมพ์ข้อมูลของผู้จัดทำนะคะ เราก็พิมพ์ข้อมูลผู้จัดทำนะคะ ก็ในที่นี้ขอพิมพ์เป็นชื่อของดิฉันนะคะ แล้วก็ apply ค่ะ แล้วเราก็โอเคนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่ แล้วก็จัดแต่งได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตาสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ โดยการไปที่แถบเมนู Insert ค่ะ แล้วก็เลือก Picture แล้วเราก็หาไฟล์ที่เราเก็บไว้นะคะ แล้วก็ Open ค่ะ จากนั้นรูปก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดแต่งค่ะ ตามความเหมาะสมนะคะ ค่ะ ก็จะได้ตามมหาวิทยาลัยบูรพาแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราจัดแต่งให้สวยงามนะคะ ก็จะได้แบบนี้มาค่ะ ค่ะ แล้วก็จะได้ประมาณแผนที่ประมาณนี้มานะคะ ต่อไปเป็นการ Export ค่ะ หรือว่าการนำมาใช้นะคะนำแผนที่มาใช้ให้เราไปที่ไฟล์ แล้วก็ Export Map ค่ะ จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการจัดเก็บนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นนามสกุลเป็น JPEG นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อค่ะ เป็น map B U U นะคะ แล้วก็ save ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาลองเปิดดูกันนะคะ ค่ะ เราก็จะได้เป็นไฟล์รูปภาพแบบนี้มานะคะ ค่ะ กลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ